สวัสดีจ้ามื้อนี้ยายเตี๋ยว ทำความสะอาดบลูเบอร์รี่แล้วแล้ว ก็สิพามากินปลาลักเด้อจ้าเด้อน้ำจิ้มนี่ น้ำจิ้มปลาลักแม่จ้าพริกที่เผ็ดๆนั่นล่ะยายเตี๋ยวลองมาเฮ็ดเบิ่งปลาลักจิ้มเนาะจ้ะเนาะ น้ำลายไหลเบิ่งจ้ะ มายายเตี๋ยวสิพามากินปลาลักใส่กับพริกที่เผ็ดๆเมื่อวานนี่ล่ะ ยายเตี๋ยวมาตำน้ำจิ้มเนาะ คืออยากไหม มาจ้ะมาแซ่บๆกับยายเตี๋ยวเด้อพ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาว ฝั่งยุโรปก็ได้ มาซอยยายเตี๋ยวกินปลาลักมื้อนี้ปลาไซมอน มาจ้ะ พริก เผ็ดสะใจอีหลีพริกเนี่ย ยายเตี๋ยวบ่อยากเอาลงคนมาจ้ะ มันเผ็ดแห้ง ก็เลยมากินจั่งซี้เอา เลยมากิน คนเอาจั่งซี้แม่จ้ะ มันจั่งค่อยสิ เผ็ด แซ่บจ้ะแซ่บ แซ่บหลายแต่ก็เผ็ด พริกนี่เผ็ดสะใจอีหลีนะจ๊ะเนาะ ยายเตี๋ยวสิเฮ็ดเป็นคำเอา สะใจอีหลีน้ำจิ้มเนี่ย ราดน้ำจิ้ม เผ็ดแต่ก็แซ่บ สะใจ อันนั้นก็มีแล้วจ้ะ เผ็ดได้ใจอีหลี มื้อนี้ตำสองหน่วย เมื่อวานนี่ตำหน่วยเดียว กินบ่เบิด มื้อนี้ตำสองหน่วย ใส่หน่วยเดียวเผ็ดอีหลี ออกหูออกหางเลย บาซาบิ บีบบาซาบิใส่เบิ่ง บ่ทันใส่หลายดอก ย้านมันออกหูออกหางอีก <laughs> มันกินหูดัง <laughs> น้ำตาแตกเลย บาซาบิขึ้นหูดัง น้ำตาแตก น้ำตาแตกเลย คักเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็เผ็ด อันนี้ก็ขึ้นหูดัง สิกินอีหยังดีน้อยายเตี๋ยวบัดนี้ ก็น่าเผ็ดๆ ซะเนาะ <laughs> เผ็ดจนน้ำตาไหลอะ โอ้ย บ่ไหวเลยพี่น้องเอ้ย บ่ไหว บ่ไหว เผ็ดก็สิสมอุสมอุสากินนะดอกจ้ะ อยากกิน ปลาแซลมอน จิ้มน้ำจิ้ม มันน้ำจิ้ม ซีฟู้ด เผ็ดกะอดสมอดสาดอก อยากกินแฮง ว้า ทั้งแซ่บทั้งสะใจ ทั้งเผ็ด เข้ากันเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย จักคำบ่จ้า จักคำบ่ <laughs> จักคำบ่จ้า ยายแจ๋วเตรียมของแก้เผ็ดไว้ บลูเบอร์รี่ ที่เจ้าของเก็บมาละ มื้อนี้ได้ 20 มื้อนี้ได้สองถัง ได้ 23 ลิตร โอ้ย เผ็ดจ้ะเผ็ด <coughs> โอ้ย พริกมันขึ้น โอ้ยพริกแม่จ้ะ ขอโทษขออภัย ขอโทษขออภัยจ้ะ พริกมันขึ้นดังขึ้นอย่างเลยพริกเผ็ดอีหลี ยอมรับพริกนี่เผ็ดอีหลี ว่ายายเตี๋ยวอัน จ้ะ เผ็ดเผ็ดเผ็ดจ้ะเผ็ดเผ็ดเผ็ด ใส่ผักขนาดใส่พริกน้อยๆ ผักกับผักในสวนนั่นเนี่ย เผ็ด ขี้หูขี้มูกขี้ตาไหล จะค้ำจ้ะจะค้ำแน่เนี่ย เอา เผ็ดเผ็ดจ้ะเผ็ด ข้าวเหนียวฮองท้องก่อนจักหน่อยเผ็ดแฮง กินได้แค่นี้จ้ะเผ็ดโพด คิดฮอดพี่ฮอดน้อง ยอมรับพริกนี่เผ็ดอีหลี แล้วก็จะมากินนี่เด้อล่ะจ้ะ บลูเบอร์รี่ที่เจ้าของเก็บมาล่ะ กินแก้เผ็ด ใส่นม รสชาติมัน เขากินจั่งซี้ล่ะ รสชาติมันก็สิส้มๆ หวานๆ มันมีวิตามินหลายจ้ะ กินแล้วลิ้นก็สิแหล่สิดำ <laughs> กินบักหว้าบ้านเฮาแหมจ้ะ วิตามินหลาย คลิปก็ยาวแล้วเนาะจ้ะเนาะ ไว้แค่นี้ล่ะ ยายแต๋วสิกินอันนี้ให้มันเบิดอยู่นี่ กินอันนี้ให้เบิด อันนี้ก็สิเซากินแล้ว เผ็ดแฮงจ้า สวัสดีจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ยายแต๋วแหน่เด้อ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปยายแต๋วก็ขอให้มีความสุข ความเจริญ คิดอันใดก็ให้ได้สมดังปรารถนาเด้อจ้าเด้อ ให้ไปถึงจุดมุ่งหมายสู่ผู้สู่คนเด้อจ้าเด้อ จ้า สวัสดีจ้า ขอให้โชคดีสู่ผู้สู่คนจ้า สวัสดีจ้า